วัฒนธรรมของจังหวัดไอจิ สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะ ก่อนอื่นเลย มีหลายคนถามซนมาว่าจังหวัดไอจินี่อยู่ที่ไหนหรอ พอซนบอกว่าก็เป็นจังหวัดที่มีเมืองศูนย์กลางชื่อนาโกย่าไงล่ะ ทุกคนก็อ๋อ ไอจิน้อยใจแล้วนะเนี่ย เอาละเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แต่ละจังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน host เคยบอกว่าชุดอาหารเช้าหรือว่า Morning Set ในร้านคาเฟ่ก็คือวัฒนธรรมหนึ่งของจังหวัดไอจิ เริ่มตั้งแต่สมัยโชวะ สามสิบเอ็ด หรือว่าปีคศหนึ่งเก้าห้าหก โอ้ นานอยู่เหมือนกันนะ คาเฟ่ที่เราอยู่กันตอนนี้ก็คือโคเมดะโคฮีเป็นร้านกาแฟของจังหวัดไอจิที่มีสาขาหลายสาขาในญี่ปุ่น และแน่นอนว่าก็มี Morning Set เหมือนกัน ถ้าเราซื้อกาแฟหนึ่งถ้วย เราก็สามารถเลือกตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม ได้เลย อย่างเช่น หนึ่ง เราจะเลือกขนมปังอะไร สอง เราจะเลือกเครื่องเคียงแบบไหน และ สาม เราจะเลือกแยมอะไร โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรากินไม่อิ่ม เราจะเพิ่มสลัดก็ได้ แต่อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะ เอาจริงๆ อันนี้ซนก็ไม่ได้ตั้งใจจะกิน Morning Set หรอกนะ แต่ซนสั่งน้ำที่มันเป็นน้ำกาแฟอันนี้ แล้วก็สั่งขนม แต่ว่าพอซนสั่งน้ำที่เป็นกาแฟใช่ไหม ก็กลายเป็นว่าได้ขนมปังมาด้วย โอ๊ยอิ่ม เห็นแล้วกินไม่ไหว แต่ว่าบางร้านเนี่ย ตอนเราซื้อกาแฟบางทีก็จะมีแถมอูด้ง หรือว่ามีข้าวปั้น มีสลัด ก็คือจุกๆไปเลย สั่งได้ถึง สิบเอ็ดโมงเช้าเท่านั้นนะ เซต morning เอาจริงๆแล้วน่ะ คนญี่ปุ่นที่มาเที่ยวหรือว่ามาทำงานที่จังหวัดไอจิหลายคนตกใจนะ ที่สั่งกาแฟตอนเช้าแต่อยู่ๆก็ได้ขนมปังมาเฉย หรือว่าได้อาหารมาแบบไม่ได้สั่ง กลายเป็น culture shock แบบอยู่ในประเทศตัวเองอะนะ แต่ว่านะ ตอนที่ซนไปกินร้านคาเฟ่ในจังหวัดอื่นๆเนี่ย ซนก็เห็น Morning Set เหมือนกันนะ host บอกว่า Morning Set เนี่ยได้รับความนิยมมาก ปัจจุบันจังหวัดอื่นๆนะก็อาจจะเอาไปทำเหมือนกันเพื่อเป็นการเรียกลูกค้าเนาะ เพราะว่ามันคุ้มมากใครๆก็ชอบอะนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามาคาเฟ่ในจังหวัดไอจิเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะมี Morning Set แน่นอน และต้นตำรับของวัฒนธรรม Morning Set ก็คือของไอจิเท่านั้นนะทุกคน ดูสินี่คือการฝืนกินนะ ดูแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มากจะบอกว่าโคเมดะโคฮีอ่ะเป็นร้านที่ค่อนข้างราคาย่อมเยานะ ถูกและของคือชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ เป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะ ให้ตายใจนึกว่าชิ้นเล็ก แต่จริงๆแล้วคือชิ้นใหญ่กินไม่หมด ขอสารภาพตรงนี้เลยนะว่า ถึงแม้ว่าจังหวัดไอจิจะมี Morning Set ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ก็เถอะ แต่ซนก็แทบจะไม่ได้กินเลยนะ เพราะว่ามันเช้าเกินไปอ่ะ ซนตื่นไม่ไหวอ่ะ ตื่นไม่ทันแล้วแถวบ้านเราก็ไม่ได้มีแบบร้านกาแฟอยู่ใกล้ขนาดนั้นน่ะเนาะ มาทีไรก็คือไม่ทันจบได้กินเซตกลางวันแทนอ่ะนะ แล้วพอมาดูอันนี้สิซนก็ตื่นเช้าเลยนะ เพื่อมากิน แต่ด้านอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ก็เลยสั่งแฮมเบอร์เกอร์มา แล้วก็ยังสั่งขนมหวานอีก แต่ก็ดันเจอแบบว่า Morning Set อะนะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามาแล้วเราก็ต้องสั่งอะมันเป็นเซตที่เราต้องกินอะก็กลายเป็นแบบเยอะไปหมดเลยอะฉันอิ่มมากนะทรมานสุดๆอ้อแล้วก็ขนมปังถั่วแดงอะค่ะ ที่มันมีทาเนยด้วยอะนะ ก็จะเป็นขนมหน้าแยมอันเนี้ย หน้าถั่วแดงเป็นของไอจิเหมือนกันนะทุกคน ตอนซนมาไอจิครั้งแรกอะซนก็รู้สึกว่ามันแปลกจังเลยอะกินอะไรอะกินขนมปังกับถั่วแดงอะนะ แถมยังมีเนยโปะมาอีก แต่พอเปิดใจกินเท่านั้นแหละโอ๊ยติดใจอะสรุปก็คือ พอเราเห็นขายอันนี้ทีไรนะ เราต้องซื้อตลอดเลย ถ้ามาไอจิแล้วอย่าลืมสั่ง Morning Set กับกินขนมปังถั่วแดงล่ะเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงจังหวัดไอจินะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะบาย